สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ Bootcamp Cafe นะคะ ทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่าลิสามาทำอะไรที่นี่ ช่วงนี้นะคะ บ้านเราก็คือแบบคาเฟ่เยอะแยะมากเลยตอนนี้นะคะ วันนี้ลิสาจะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับรองเท้านะคะ ก็คือ how to ใส่รองเท้ายังไงนะคะ ให้สวยนะคะ ตามลิสาไปดูกันเลยนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แทนก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ Molly หนึ่งนะคะ ใครไม่มีนี่คือแบบไม่ใช่แฟน Saramanda ตัวจริงแน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้นะคะของเขาขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ของเขา รู้สึกว่าหนังนุ่มมากเลยนี่ค่ะ เป็นหนังแกะจากฝรั่งเศสเลยนะคะนี่ของเราอันนี้ที่มีมาโชว์นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม สีเนาะสีแรกนะคะ เป็นสีไวโอลินค่ะ สีที่ สอง เป็นสีม่วงใหม่ แล้วก็สีที่ สาม นะคะ เป็นสีเขียวทหาร จะไปลองให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้ใส่แล้วเหมาะไปคาเฟ่ยังไง คือรุ่นนี้ใส่สบายมาก คือไม่ได้เสริมส้นนะคะ แต่ว่าของเขานิ่มจริงๆนะ เดี๋ยวลองไปใส่ให้ดูค่ะ อ่าต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Molly สองนะคะ แตกต่างจาก Molly หนึ่งก็คือจะเป็นลายตารางเนอะแต่ว่ารูปทรงของเขาก็จะเหมือนกันเลยเนอะก็จะใส่สบายเหมือนกันค่ะ ใช่ เดี๋ยวอันนี้น้องจะลองไปใส่ให้ดูเหมือนกันนะ Molly สามนะคะ ตัวนี้ก็จะแตกต่างจาก Molly ตัวแรกก็คือจะมีส้นเสริมขึ้นมาให้ หนึ่ง นิ้วนะ แต่คือ body แล้วก็รูปทรงมันก็จะเหมือนกัน มีโบเหมือนกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะมาพบกับรุ่นเป็นรุ่น Candy นะคะ อันนี้ก็โหแค่ชื่อก็น่ากินแล้วเนอะแล้วก็สีของเราก็จะมีสีใหม่นะคะ เพิ่มเข้ามาสีมัสตาร์ดนะคะโอวัลตินแล้วก็สี light grey นะคะ อันนี้ก็ของเราแตกต่างจาก Candy หนึ่งก็คือมีพู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็สามารถเหยียบส้นได้เหมือนกันเหมือนเดิม แล้วก็นี่นะคะดูข้างหลังนะคะ คาเฟ่นี้คือน่ารักมากคือเข้ากับ บรรยากาศด้วยแล้วก็เข้ากับรองเท้าของเราด้วยนะ ข้างหลังมีเต็นท์แล้วดูบรรยากาศคือน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวน้องใส่ให้ดูว่า ใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ต่อไปนะคะเป็นรุ่นซาชาค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีเสริมส้นขึ้นมาประมาณ สอง นิ้วนะคะ ของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ สีเลยนะ แต่วันนี้จะเป็นสีเบจนะคะ เอามาให้ลองดูกัน แล้วก็หลายคนก็กังวลนะคะ ว่าเห็นส้นสูงแบบนี้นะคะ สอง นิ้วใส่มาคาเฟ่เราจะแบบรู้สึกว่าเหมาะไหมรู้สึกสบายไหมเดี๋ยวน้องไปใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะกับซาลาแมนด้าที่น้องลิสาเอามาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าสวยเก๋ปังยังไงเวลามาคาเฟ่นะคะ คือรับรองได้ว่าได้มี ซี เอฟ กันคนละหนึ่งคู่สองคู่แน่นอน เพราะว่าหนังลูกแกะของเราของซาลาแมนด้าค่ะ ก็คือนิ่มมากๆและแถมถ้าเป็นส้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ สองสาม นิ้วก็คือไม่รู้สึกเจ็บเท้าเลยนะคะ เวลาเดินค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Facebook Salamanda Thailand นะคะ แล้วก็ Shopee นะคะ ก็คือจะเป็น Salamanda underscore official shop นะเพจของเราอะค่ะ ก็จะมีไปให้ติดตามว่าสินค้าลดราคาอะไรบ้าง สินค้าใหม่ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย